10 ความเชื่อที่จะทำให้คุณลดน้ำหนักอย่างไม่ได้ผล แล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพ part ที่ 2 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจเปลี่ยนช้านเป็นนางฟ้านะครับ กับผมโค้ชจอนนะครับ วันนี้เรากลับมาต่อกันใน 10 ความเชื่อผิดๆที่ทำให้เราลดน้ำหนัก อย่างไม่ได้ผล แถมอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ วันนี้เรามาต่อกันที่ข้อที่ 6 ครับ ข้อที่ 6 ครับก็คือหลายคนเนี่ยมักจะได้ยินว่าถ้าอยากลดน้ำหนักไม่ต้องกินข้าว กินแต่กับข้าวก็ผอมได้ เอ๊ะ จริงหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หลายๆคนมักจะคิดว่าการกินแต่กับข้าว การกินแต่เนื้อเนี่ยนะครับ มันจะช่วยทำให้เราลดน้ำหนักได้นะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ถูกอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราพยายามลด แคลอรี่ส่วนเกินจากการกินแป้งกินเส้นกินคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินออกไปนะครับ แต่กับข้าวที่เรากินนี่แหละครับ มันมีคุณค่ามากพอหรือเปล่านะครับ มีไขมันเยอะเกินไปหรือเปล่า เป็นอาหารผัดทอดปิ้งย่างหรือเปล่านะครับ ซึ่งจะทำให้แคลอรี่เนี่ยมันเยอะเกินกว่าเดิมไปอีกนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าเนื้อสัตว์ในธรรมชาติมักจะไม่ได้มาเป็นโปรตีนเดี่ยวๆนะครับ มันจะมาพร้อมกับไขมันนะครับ รวมไปถึงวิธีการปรุงอาหารของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีไขมันเพิ่มขึ้นมา มีน้ำตาล มีอะไรใดๆเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราไม่กินข้าวกินแต่กับข้าว ก็ไม่ได้รับประกันว่ามันจะช่วยทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ความสำคัญคือการกินอาหารอย่างถูกต้องและสมดุลมากกว่า นะครับ ทีนี้มาถึงความเชื่อข้อที่ 7 นะครับ ที่เป็นความเชื่อผิดๆ ซึ่งอันนี้ก็คล้ายๆกันกับข้อเมื่อสักครู่ แต่ว่าอันนี้ไปในทางแบบมังสวิรัตินิดหนึ่ง หลายคนก็จะคิดว่า ถ้าอยากลดน้ำหนักกินแต่ผักสินะครับ กินแต่สลัดสิ กินแต่ผลไม้สินะครับ เดี๋ยวก่อน ผักสลัดผลไม้เนี่ยถึงแม้นะครับว่าตัวผักเองเนี่ยครับมันจะมีวิตามินสูงแคลอรี่ต่ำนะครับ แต่วิธีการกินของเราเนี่ยมันไม่ได้แคลอรี่ต่ำเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กินผักสดเปล่าๆ เราไม่ได้กินผักต้มผักนึ่งเปล่าๆ เรากินผักที่เอาไปผัดแล้ว หรือผักที่เป็นสลัดนะครับ อย่าลืมว่าน้ำสลัดนะครับ น้ำสลัดทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำข้นน้ำใสอะไรใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ แคลอรี่สูงมากนะครับ สลัดน้ำข้นก็คือน้ำมันดีๆเรานี่เองนะครับ เพราะว่า 95% ของส่วนประกอบของสลัดน้ำข้นคือไขมันนะครับ ในเวลาเดียวกันสลัดน้ำใสนะครับ มันจะไม่อร่อยเลยถ้าใส่น้ำตาลน้อย เพราะฉะนั้นการกินสลัดเฉยๆอย่างเดียวนะครับ จะทำให้เราได้รับไขมันสูงหรือน้ำตาลสูงจนเกินไปสำหรับมื้อนั้น นะครับรวมไปถึงทำให้เราขาด โปรตีนด้วยเพราะว่าในสลัดผักเฉยๆเนี่ยมีโปรตีนน้อยมากทำให้เราอิ่มช้าแล้วก็ ร่างกายเราสร้างกล้ามเนื้อได้น้อยจากการที่ขาดโปรตีนนะครับข้อดีของการกินสลัดเยอะๆก็คือการได้รับไฟเบอร์มากพอได้รับวิตามินแร่ธาตุเกลือแร่ต่างๆเนี่ยมากพอแล้วก็หลากหลายแต่มันจะขาดสารอาหารบางประเภทในเวลาเดียวกันถ้าเรากินผลไม้แทนอาหารอย่างที่เรารู้นะครับว่าผลไม้เนี่ยก็เป็นแหล่งของ คาร์โบไฮเดรตที่ดีนะครับเป็นแหล่งของวิตามินแร่ธาตุเยอะแยะมากมายรวมไปถึงน้ำด้วยนะครับเป็นน้ำธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาในผลไม้ต่างๆแต่ผลไม้ที่เรากินส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเน้นผลไม้ที่มันรสชาติอร่อยใช่ไหมทีนี้พอรสชาติอร่อยก็แปลว่ามันจะมีน้ำตาลสูงอยู่ในผลไม้ นะครับแล้วด้วยความที่ผลไม้เนี่ยเป็นอาหารที่ขาดโปรตีนขาดไขมันนะครับมันก็เลยทำให้เราอิ่มช้ากว่าเราจะกินจนอิ่มก็คือเราได้แคลอรี่จากน้ำตาลเยอะมากจนเกินไปซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับเป็นเบาหวานเป็นไขมันพอกตับเป็นอะไรต่างๆตามมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกินผลไม้ดีมากครับแต่กินให้พอดีพอดีไม่ใช่กินแทนอาหารมาถึงข้อที่8แล้วนะครับหลายๆคนคงเคยจะได้ยินคำพูดนี้ใช่ไหมครับกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวค่อยลดทีหลังนะฮะหรือบางคนเนี่ยนะครับปลอบใจตัวเองนะฮะหรือว่าแบบว่าให้มีคำพูดให้กำลังใจตัวเองอย่างเช่นบอกว่า คิดว่าวันนี้เป็นมื้อโกงแล้วกัน นะครับเคยเป็นกันไหมครับผมก็เคยเป็นเมื่อสมัยก่อนนะครับผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับไอการกินก่อนแล้วมาลดทีหลังหรือมาลดวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับมันเรียกว่าแทบจะเกิดขึ้นไม่ค่อยได้เลยกับคนส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าส่วนใหญ่พอเวลาเราบอกกับตัวเองว่ากินก่อนนะครับหรือวันนี้เป็นมื้อโกงผลลัพธ์คือวันนั้นเราจะกินเยอะมากเราจะกินหนักมากแล้ววันรุ่งขึ้นนะครับเราก็หิวเหมือนเดิมถูกไหมฮะเราก็จะกินในปริมาณที่อยู่ในสมดุลพลังงานแบบปกติของเราโดยที่ไม่ได้กินเพื่อแบบลดน้ำหนักหรือว่าลดพลังงานลงไปเยอะๆ ซึ่งแปลว่าอะไรครับแปลว่า วันรุ่งขึ้นพลังงานเราก็พอดีอยู่แล้วไอ้ของเดิมเมื่อวานที่กินเกินมาเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกเอาออกไปเลยแม้แต่น้อย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับว่าในการที่เราจะทำมื้อโกงจริงๆก็ตามนะครับ มันก็ต้องมีหลักการมีวิธีการมีความเข้าใจที่ถูกต้องว่ามื้อโกงเนี่ยทำยังไง นะครับไม่ใช่วันนี้อยากจะกินเยอะมื้อนี้อยากกินเยอะก็เป็นมื้อโกงอีก 2-3 มื้ออยากจะกินเยอะก็เป็นมื้อโกงอีกแบบนี้มันจะลดไม่ได้ผลนะครับ และอีกเรื่องนึงที่สำคัญที่สุดของการกินก่อนมาลดทีหลังก็คือเวลาเรากินก่อนเนี่ยนะครับสิ่งที่สะสมเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นไขมันเป็นส่วนใหญ่ แต่เวลาเรามาลดทีหลังเนี่ยนะครับ ไอสิ่งที่มันออกไปส่วนใหญ่มันไม่ใช่ไขมันทำให้เราเสียเปรียบอย่างมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ากินก่อนลดทีหลังนะครับ มาถึงความเชื่อข้อที่ 9 ครับ หลายๆคนนะครับเชื่อว่าถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ผลจริงๆเนี่ยจะต้องใช้วิธีการพิเศษ วิธีการเฉพาะยกตัวอย่างเช่นจะต้องไปทำ IF จะต้องไปทำคีโต จะต้องมีสูตรนู่นนี่นั่นเป็นพิเศษต่างๆ ในความเป็นจริงครับไม่มีความจำเป็นต้องไปทำอะไรอย่างนั้นเลยนะครับถ้าเราต้องการจะลดน้ำหนักหรือเพิ่มน้ำหนักให้สุขภาพดีรูปร่างดีนะครับเพราะว่ามันมีกฎธรรมชาติอยู่ 3 ข้อเท่านั้นเองที่เราจะต้องทำตาม และไม่ว่าเราจะทำวิธีไหนก็ตามครับถ้ามันอยู่ตามกฎ 3 ข้อนี้เราก็จะได้ผล แต่ถึงแม้ว่าถ้าเราจะไปทำ IF ทำคีโตแต่ว่าเราไปฝืนกฎ 3 ข้อนี้ มันก็ไม่ได้ผลอยู่ดี นะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเนี่ยผมจะมาขยายความมาขยี้ลงลึกครับในแต่ละวิธีในแต่ละกระบวนการในแต่ละข้อว่าเป็นยังไง ให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจกัน ข้อที่ 10 ครับเป็นความเชื่อที่หลายคนเนี่ยยังเชื่อแบบนี้อยู่ก็คือว่าถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักเราอยากจะผอมเราก็จะต้องอดกินของอร่อยของที่เราชอบละสินี่เป็นความเชื่อที่โบราณมากเลยนะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับเราเข้าใจแล้วครับว่าเราจะลดน้ำหนักเราจะลดรูปร่างเราจะมีสุขภาพดีเราจะมีหุ่นดี fit firm เนี่ยได้ด้วยวิธีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการแบ่งสรรแคลอรี่นะครับในการกินแล้วก็ในการใช้ในการทำกิจกรรมของเราในแต่ละวันเพื่อให้เราสามารถที่จะกินอาหารที่เราชอบได้นะครับได้บ้างนะครับไม่ใช่ได้เต็มที่ได้บ้างเลยนะครับแล้วก็บางสำหรับหลายๆท่านเนี่ยคำว่าได้บ้างนี่คือมากเพียงพอทำให้เขาพึงพอใจได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักแล้วยังอยากจะกินอาหารอร่อยที่ตัวเองชอบแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับสามารถที่จะทักทายมาคุยกับเรานะครับมาสอบถามกับโค้ชกับผมนะครับหรือว่ากับผู้เชี่ยวชาญของเราได้นะครับไม่ว่าจะ inbox DM หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับสำหรับท่านที่ชอบความรู้แบบนี้นะครับอยากจะติดตามอยากจะเสริมสร้างความรู้ของตัวเองก็สามารถที่จะกดติดตามนะครับกดไลค์ได้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าท่านคิดว่าคนรอบตัวของท่านเนี่ยสามารถที่จะได้รับประโยชน์จากคลิปดีๆอย่างนี้นะครับก็ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนสนิทคนรักของท่านให้ได้ทราบข้อมูลดีๆอย่างนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้ครับถ้าท่านอยากจะรู้ข้อมูลสุขภาพอะไรใดๆนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกเราได้เพิ่มเติมว่าอยากฟังข้อมูลเรื่องอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะไปจัดมาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมได้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ